อีมาลี
เดี๋ยวนะรู้จักกันอยู่แล้วเหรอ
เป็นเพื่อนกันค่ะสนิทมากด้วยน้องทองเนาะ
ใช่ค่ะเป็นเพื่อนสนิทนี่รักกันมากเลยค่ะดีใจจังเลยเนาะไม่คิดจะได้มาเจอกันอีกเลยอะ
ดีใจมากเลยสบายมากด้วยมาก่อนหนึ่งที ทำไมก็ต้องมาเจอที่นี่ด้วยแต่ว่ามึงตายไปซะแล้ว
แล้วถ้ามึงยังไม่ตายกูก็ไม่ยอมตายหรอกอีดอก ดีใจมากเลยอะได้กลับมาเล่นละครกับเพื่อนรักตื่นเต้นอยากเข้าฉากด้วยแล้วว่ะ
ฉันก็เหมือนกันเพื่อน love
พี่มาทำไมเนี่ยไม่ได้มีหน้าที่อะไรไม่ใช่เหรอ
เอ้า ก็ทองเป็นเด็กกูอ่ะกูก็ต้องมาดูแลปกติป่ะ
หรอ วันก่อนไม่เห็นมา
ก็วันก่อนกูไม่ว่าง วันนี้กูว่างกูเลยมา เงี้ยทำไม
ถามเฉย
อ่ะพี่พี
คุณดาวสวัสดีครับ
วันนี้ตามมาดูน้องด้วยเหรอคะ
ใช่ครับ เดี๋ยวต่อไปนี้ผมจะเป็นคนดูแลน้องเองเลยครับคุณดาวเพราะว่าผมว่าน้องยังใหม่ในวงการนะครับ อีกอย่างหนึ่งถ้าเวลาน้องทำอะไร นอกลู่นอกทางเนี่ยผมจะได้ ดูแลได้ทันนะครับ
<laughs> ไม่หรอกค่ะ น้องเป็นเด็กน่ารักแล้วก็ตั้งใจทำงานมากเลยนะคะ นี่จริงๆดาวว่าจะหาละครให้ลงต่อเลยจะได้มีผลงานไม่ขาดช่วง
พี่ดาวครับแล้ว พี่ดาวไม่ไปดูที่กองไฟบาลีหน่อยเหรอครับ เห็นมาอยู่ที่กองนี้หลายวันแล้ว
กองนั้นพี่ให้แจ็คกี้ดูแทนละ ที่พี่ต้องมากองเนี้ย เพราะวันนี้มีตัวแสดงใหม่มาเข้าฉากไม่ใช่หรอ
ใช่ครับ
พี่อยากรู้ว่าเขามีดียังไงเธอถึงกับต้องเขียนบทเพิ่มให้เขาโดยเฉพาะ
เธอโดนคุณเชนปล้ำเหรอลินิน
ใช่ ฉันจะไปฟ้องกรมแรงงาน เอาให้เป็นคดีตัวอย่างเลยคอยดู
ไม่ได้นะ แทนที่เธอจะเป็นศัตรูกับคุณเชนเนี่ย เธอต้องทำโอกาสนี้ให้เป็นประโยชน์ นอนกับผู้บริหาร10 คนก็ไม่เท่ากับนอนกับท่านประธานคนเดียว นะ
คัด มาลี พี่ขอเล่นเบากว่านี้หน่อยนะ คือฉากเนี้ยเราต้องนินทาเจ้านายแต่เขาจะได้ยินเอาโอเคไหม
อ๋อโอเคค่ะ ได้ค่ะได้ค่ะเดี๋ยวเอาอีกรอบนะคะ
5 4 3 2
เธอโดนคุณเชนปล้ำเหรอพี่นิน
ไอ้แดนถามจริงอะมึงแคสน้องเข้ามาได้ไงวะ นี่มึงจะบอกกูนะ ว่าตอนที่เขาตอบบทกับมึงตัวต่อตัว น้องทำได้ดีกว่านี้หรอ
อย่าเพิ่งกวนได้ไหมเนี่ยฮะ กำลังเครียดอยู่เลย โอเค cut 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 มารีรอพี่อยู่หน้าเซตนะ เดี๋ยวพี่ไป brief
ใครจะให้ราคา จะเห็นคุณค่า ใครจะมากอดฉัน ใคร จะเห็นว่าฝุ่น เป็นของที่สำคัญ เขาคนนั้นคือเธอหรือเปล่า